สวัสดีครับผม อาจารย์ดร.เอกพงษ์สารน้อยครับผมช่วงนี้เป็นฤดูตรวจข้อสอบนะครับของอาจารย์หลายมหาวิทยาลัย รวมทั้งที่มหาวิทยาลัยของผมด้วยนะครับเนื่องจากมหาลัยมีนโยบายที่อยากจะดูแลนักศึกษาก็เลยอยากจะให้ เร่งตรวจข้อสอบครับ ในรายวิชาที่ผมรับผิดชอบ หลักกฎหมายมหาชนนั้นเนี่ย ก็มีนักศึกษาลงทะเบียนประมาณ300คน ขณะที่ตรวจข้อสอบไปได้ครึ่งทางนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองล้า และเผอิญมาเจอกระดาษคำตอบของนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับก็เลยคิดว่า เอ๊ะตัวเองตรวจข้อสอบ เยอะไปจนทำให้ตาลายหรือเปล่านะครับ ก็เลยหยุดตรวจแล้วก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าอ๋อเป็นที่ลายมือของนักศึกษามีเอกลักษณ์ก็คือว่า จะมี หัวของพยัญชนะเนี่ยตัวกลมเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับ ก็เลยเป็นเหตุทำให้นำไปโพสต์นะครับแต่จุดประสงค์ของการโพสต์เนี่ย ผมต้องการแจ้งนักศึกษาที่ติดตาม Facebook อยู่แล้วครับว่าอาจารย์ได้ลงมือตรวจข้อสอบแล้วนะครับแล้วก็อีกไม่ช้าเกรดก็จะออกครับผมนั่นก็เป็นเจตนาที่แท้จริงครับ ครับผมก็ได้ค่อยๆพิจารณานะครับจริงๆนักศึกษาลายมือค่อนข้างสวยนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ขาดการเว้นวรรค ที่เหมาะสมนะครับ พอพยายามอ่านตั้งใจดูก็สามารถอ่านได้ครับและนักศึกษาก็ทำข้อสอบได้ค่อนข้างดีนะครับก็อยู่ในกลุ่มของคะแนนที่ ระดับค่อนข้างสูง นะครับพอสมควรครับ คือตอนที่ผมโพสต์ไปนั้นเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยก็จะ หยอกล้อกับนักศึกษาผ่านทาง Facebook อยู่แล้ว พอผมโพสต์ไป เมื่อวันที่7เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว ผมก็ไม่ได้ดูโพสต์อีกเลยครับ จนวันรุ่งขึ้นนะครับพอผมเปิดโทรศัพท์เท่านั้นแหละครับโทรศัพท์ก็มี การแจ้งเตือน ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทาง Instagram เพื่อนๆที่โทรมา LINE มาผมก็กลับไปดูโพสต์ของตนเองก็ตกใจครับ ไม่นึกว่า ไอ้โพสต์เล็กๆนี้เนี่ย จะเป็นที่สนใจนะครับ <laughs> แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับก็รู้สึกตกใจครับ ปกติตรวจข้อสอบเนี่ยก็มีเหตุการณ์แปลกๆบ้างครับแต่ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นการแปลกด้วยตัวหนังสือนะครับ แต่เหตุการณ์ที่แปลก แตกต่างออกไปก็เคยเจอหลายเคสนะครับ เช่นนะครับ ตอนสมัย โควิดระบาดแบบร้ายแรงเลยนะครับ ผมก็ตรวจข้อสอบน่าจะประมาณสัก 80 ชุดนะครับ ปรากฏว่าชุดที่ 80 นะครับ เขาเขียนว่า ขออนุญาตที่มาสอบในภายหลัง เพราะว่าเพิ่งติดโควิดนะครับ อันนี้ก็ทำให้อาจารย์ตกใจนะครับ เพราะว่าตรวจมาตั้ง 79 แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นโควิดหรือเปล่า แต่คนที่ 80 เนี่ยเป็นโควิด และสมัยนั้นเนี่ยเชื้อโควิดค่อนข้างอันตรายแล้วก็ร้ายแรงใช่ไหมครับ ก็ตื่นตกใจในยุคนั้นนะครับ <laughs> ก็เจอทำนองนี้แปลกๆหลายเคสครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยที่ผมสอนนะครับ นักศึกษาทุกมหาวิทยาลัยในการเรียนนิติศาสตร์นั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการเขียนนะครับ เพราะว่าการตอบข้อสอบของนักศึกษากฎหมายจะต้องตอบข้อสอบแบบอัตนัยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเขียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากครับ รวมถึงเมื่อเราสำเร็จการศึกษาเราไปประกอบวิชาชีพเนี่ยเราก็จะต้องใช้การเขียน เป็นสิ่งสำคัญ แม้ปัจจุบันนี้จะมีคอมพิวเตอร์มีแล็ปท็อป มีอุปกรณ์เข้ามาช่วยก็ตามแต่การเขียนก็ยังสำคัญอยู่ โดยเฉพาะในระดับปริญญาตรีนะครับ แทบจะทุกวิชาวิชากฎหมายจะต้องเขียน ฉะนั้น นักศึกษาอาจจะต้องเว้นวรรคนะครับ แต่จริงๆนักศึกษาตัวหนังสือสวยงามอยู่แล้ว แค่เว้นวรรค นะครับ
อยากรู้
ก็จะสามารถทำให้อ่านได้ง่าย
ถามแต่
ส่วนตัวแล้วผมเองก็ลายมือไม่สวยนะครับ
เขาไม่เห็นหน้าเราใช่ไหม
ผมเองสมัยเรียนมหาลัยก็ ฝึกอยู่โอ้โหหลายเดือนเหมือนกันนะครับ กว่าจะพออ่านได้ ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะเขียนลายมือได้อ่านง่ายขึ้น เวลาไปสอบไล่เป็นเนติบัณฑิตก็ดี หรือสอบเป็นผู้พิพากษาอัยการก็ดี การเขียนตอบข้อสอบอ่านง่ายนั้นก็จะเป็นเสน่ห์ผู้ตรวจก็จะตรวจได้ง่ายครับผม ก็อยากจะฝากให้นักศึกษาทุกมหาลัยนะครับ การตอบข้อสอบเป็นสิ่งสำคัญครับผม